วัสดีทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแล้ว Chokun แล้ววันนี้เราก็อยู่ในแมปFriday Night Funkin' ใน Roblox นะทุกคน ซึ่งแมปนี้ก็มีชื่อว่า FNF อะไรก็ไม่รู้ แต่พิมพ์ว่า FNF ก็เจอแล้ว โอเค ในวันนี้ผมก็จะมาเล่นเพลงของวิตตี้นะทุกคนนะ โอเค โอเค อะไรหนา โอเค โอเคอีกอะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูเลย เอาไป แป๊บนึงเพื่อความอิน นี่ ใส่ท่าวิตตี้ด้วย โอเค ไปดูกันเลย เพลงวิตตี้นี่จะมันแค่ไหนนะ ยากเลยเว้ย มา เพลงวิตตี้ เพลงแรกก็สบายสบายนะ เสียงดังๆ เลย มา เพลงแรกก็ชิวๆ นะ ที่ผมเงียบก็ไม่ต้องแปลกใจนะทุกคน ผมจะให้ทุกคนฟังเพลงนั่นเอง ผมจะเงียบๆ นิดนึงนะ เพราะว่าผมจะให้ทุกคนฟังหรือว่ามันแบบต้องตั้งสมาธินิดนึง อาจจะไม่ได้พูดเยอะอะไรมากคลิปนี้ เย่ อาจจะเสียงแปลกๆ นิดนึง ไม่แปลกอะ มีเสียงพัดลมด้วย โอ้ย พลาดไปหนึ่งตัว พลาดได้ไงวะ เพลงเราก็ชิวๆ ผ่านไปเรื่อย โอเค เพลงแรกก็จบไปแล้วนะ โอเค ไปเพลงที่สองเลย มาเพลงที่สอง ยากเหมือนเดิม ถึงแม้ฟังเมื่อกี้มันอาจจะยากนิดนึง แต่สำหรับผมจิ๊บจิ๊บ มา โอ้ยากอยู่นะยากอยู่นะ โอ้ยังยากอะถ้าผมเล่นเพลงนี้ในตอนแบบตอนที่ผมมาเล่นแรกๆนะผมแบบโอ้โห ตาย แต่รอเพลงที่สามก่อนเถอะ เพลงที่สามนี่นิ้วหักแน่นอน ซึ่งถ้าเวลามันเหลือเนี่ยผมจะให้ฟังเพลงแบบไม่มีเสียงพูดของผมนะ จะได้แบบฟังเพลงแบบจุใจไปเลย ถ้าเวลามันเหลือนะแต่ไม่จะเหลือเลย เพราะเพลงไอ้นี่มันสั้นนิดนึง สั้นนิดนึงที่เหลือยาวหมด จริงๆวิตี้เนี่ยมันมีแบบ mod เสริมอีกหลาย mod มากเลยนะ มีแบบหลายเวอร์ชันที่หายเลย มีทั้งมีมมีทั้งร่างคน มีทั้งอะไรอะ ไม่รู้อะ collab กับเกมอะไรก็ไม่รู้อีก เยอะชิบหาย วิตี้นี่คนดังเลย ไม่ดิ มันเป็นหัวระเบิดมันต้องเรียกว่าตัวดิ วิตี้นี่ตัวดังเลย แหกปากและตัดจบ เรือโอ้พลาด20ตัวแล้ว เป็นไปบ่ได้ ตุ๊ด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 โอเค โอเค จบไปได้อย่าง perfect มั้งพลาดไป22ตัวได้ perfect แหละ โอเค เพลงสุดท้าย นี่เอาอันนี้ไปเลย หมดผู้เชี่ยวชาญนะ กดดาวด้วย โอ้เสียงโคตรดังอ่ะน้องๆ ใครน้อง Oh my god that bro เริ่มมาก็พลาดไปสามตัวแล้ว โอเค ได้เวลาสแปม คือตอนนี้แบบโคตรมั่วนะทุกคนนะ แบบกดสแปมไปเรื่อยๆเลย โดนบ้างไม่โดนบ้างก็เรื่องของมัน ขอแค่ไม่พลาดก็พอ เพราะตอนนี้พลาดไปห้าแล้ว อย่าพยายามกดแบบปกติในเพลงนี้นะทุกคนไม่งั้นจะแบบ ถ้าคุณกดได้แบบปกตินะ คุณแบบเทพแน่นอน ใครที่ไม่สแปมแล้วผ่านแบบ100%นะบอกเลยคุณเป็นเทพเจ้าแน่นอน แต่เพลงมันจริงแบบถึงไม่ได้ยากแต่โคตรมันอ่ะ ขี้มูกไหล โอ้ my god ไอคนในเกมนี้แม่ง คนในเกมนี้หรือว่าตัวอะไรในเกมนี้แม่งทำไมมันแบบร้องได้รัวขนาดนี้เลยวะเนี่ย ไม่หมดลมหายใจกันหรือวะ ก็แง่แหละมันเป็นเกมเนาะ แต่ถ้าเป็นในชีวิตจริงอะคอแตกไปแล้ว จบสักที โอ้โห เพลงแบบโคตรรัว โอเค ขี้เกียจโซโล่แล้ว เอาสักสองเพลงพอแล้วกัน เพลงสุดท้ายมันยากเกิน แต่จะแถมให้ก็คือแบบเป็นผู้เชี่ยวชาญไปเลย โอเค มาโซโล่แบบไม่มีเสียงผม โอเค เรียบร้อย เพลงที่สองไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ แต่ว่ารีบกันเลยดีกว่า มา
Three, two, one, go!
โซโล่ โอเค จบ เพลงที่ 3 ไม่เอาแล้วกัน เดี๋ยวเวลามันจะหมดก่อนนะ แล้วก็แบบยากเกินไปด้วย โอเค ได้เวลาไปปิดคลิปกันดีกว่า ไปกันเลย วิฮี โอเค มา ก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ด้วยนะทุกคน ใครที่กดไลค์และซับสไครบ์เนี่ย คุณจะได้ค่าบุญบวก 90% เลยนะ ผมไม่รู้ว่าจะพิสูจน์ยังไง แต่ตอนนี้คุณได้ 90% ถ้าคุณกดไลค์และกดติดตามผม ไม่เชื่อคุณลองไปสุ่มอะไรสักอย่างดิ นี่คุณได้แน่นอน โอเค ก็ตัดจบ